ในชีวิตของนักฟุตบอล คงหลีกหนีจากคำว่าอาการบาดเจ็บไม่ได้ มีตั้งแต่อาการเบาบางพักฟื้นไม่กี่ชั่วโมง ไปจนถึงรุนแรงจนต้องเลิกอาชีพค้าแข้ง เช่นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เหมือนโชคชะตาจะพยายามทดสอบพลังใจ ชายที่มีชื่อว่า นิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ นิวเกิดมาในครอบครัวที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานทีมชาติไทย หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับเขาแล้วมันกลายเป็นเรื่องกดดัน มันทำให้เขาต้องมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะฝึกฝนและฝีเท้าให้มากกว่าใครๆ ในช่วงวัยสิบขวบ เขาได้เข้าโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร พร้อมกับเพื่อนของเขาที่ในเวลาต่อมาจะมีดีกรีทีมชาติและโด่งดังไปทั่วประเทศและเอเชีย และในความมุ่งมั่นและขยันฝึกซ้อม ทำให้เขาได้เข้าร่วมซ้อมกับทีมเยาวชนของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และติดทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทำสถิติแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาลนั้น และไม่เพียงแค่นั้น เขายังติดทีมเยาวชนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี พร้อมกับคว้าแชมป์อาเซียนในปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นชุดใหญ่ในเวลาต่อมาพร้อมกับคว้าแชมป์รายการต่างๆ ทุกอย่างเป็นไปได้ดี แต่โชคชะตามักส่งบททดสอบให้มนุษย์ทุกคนต้องฝ่าด่าน และเขาคนนี้ก็เช่นกัน นิวได้พบกับบททดสอบครั้งร้ายแรง นั่นคืออาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าหน้าขาด ต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานถึง เจ็ด เดือน มันคือช่วงเวลาที่ฝันร้ายโดยสมบูรณ์แบบ คำว่าฟ้าหลังฝนอาจจะใช้กับใครหลายๆคนได้ แต่ไม่ใช่กับเขา เพราะการกลับมาของเขาหลังจากอาการบาดเจ็บนั้น ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ ทำให้ไม่มีชื่อไม่ติดทีมชาติ ซ้ำร้ายคือการต้องย้ายออกจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด บ้านที่เขาแจ้งเกิดมา นอกจากจะไม่เห็นรุ้งหลังฝนแล้ว ยังมีเมฆฝนพร้อมกระหน่ำต่อ แต่ด้วยเขาคือชายผู้ท้าทายกับโชคชะตา ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อของเขาทำให้เขาเข้าร่วมกับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด แล้วมันฝึกซ้อมจนเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ หลังจากนั้นไม่นาน นิวก็ได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง และได้ย้ายทีมไปเล่นกับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด เป็นกำลังหลักในเวลา สอง ปีต่อมา และในความตั้งใจมุ่งมั่นอันแรงกล้าของชายคนนี้ ก็ไม่อาจปิดบังได้ เพราะฟอร์มการเล่นที่ดีสะดุดตา ทำให้ไปเข้าตาทีมดังจากเจลีก นั่นคือสโมสรโออิตะทรินิตะ และได้ถูกยืมตัวไปเล่นในที่สุด จากดาวรุ่งที่มีโอกาสได้เล่นให้ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ในอะคาเดมี่ จนกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แม้จะมีช่วงเวลาที่เป็นฝันร้าย แต่เขาผู้ซึ่งท้าทายต่อโชคชะตา ไม่เคยย่อท้อแม้สักวินาทีเดียว ทำให้เขากลับมาเฉิดฉายในวงการฟุตบอลอีกครั้ง นิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์